มือฉันนั้นวิเศษจริง มองดูกันให้ดีๆ แปลงเป็นอะไรแล้วนี่ ดูให้ดีแปลงเป็นบัวตูม สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูฝ้ายอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องหน่วยรู้รอบปลอดภัย วันนี้ครูฝ้ายก็เลยจะพาเด็กไปรู้จักการระมัดระวังตัวเองเมื่ออยู่ในสวนสาธารณะ และช่วยเหลือตนเองเมื่อเด็กๆพลัดหลงกับคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะ และเด็กๆเนี่ยอยากรู้จักหรือยังคะ ขอเสียงหน่อยค่ะ อ่า เด็กๆก็อยากรู้จักกันแล้วใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันเลยดีกว่านะคะ ไปเลยค่ะ
หนึ่งนะคะ เด็กๆจะต้องอยู่ใกล้ชิดคุณพ่อคุณแม่ และอย่าปล่อยมือออกจากคุณพ่อคุณแม่ ขณะอยู่ในที่สาธารณะค่ะ สองนะคะ ไม่พูดคุยหรือไปไหนกับคนแปลกหน้าที่เราไม่รู้จักค่ะ สามนะคะ ไม่อยู่คนเดียวหรืออยู่ตามลำพังตามจุดอับสายตาในที่สาธารณะค่ะ สี่นะคะ เมื่อพลัดหลงกับพ่อแม่ เด็กๆควรอยู่กับที่ไม่เดินไปไหนมาไหน หรือไม่เด็กๆก็ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่อยู่แถวนั้นค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆได้รู้จักการระมัดระวังตนเองเมื่ออยู่สถานที่สาธารณะ และช่วยเหลือตนเองเมื่อพลัดหลงกับคุณพ่อคุณแม่กันไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ถ้าเด็กๆคนไหนลืมหรือจำไม่ได้เด็กๆสามารถเปิดคลิปเพื่อเป็นการทบทวนได้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ